วันนี้ผมจะมาสอนทำชาครับ โดยเจ้า moka pot เหมือนเดิมเลยครับ เราแนะนำอุปกรณ์กันเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ วันนี้ผมใช้เจ้า moka pot ครับของ Bialetti นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Brikka นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สี่ cup นะครับ ที่แนะนำให้ใช้ขนาด สี่ cup อะครับ เพราะว่าเราสามารถทำชาพร้อมกันทีเดียว สอง แก้วได้เลย ขนาดเสิร์ฟจะเป็นแก้ว สิบหก ออนซ์หรือ ยี่สิบสอง ออนซ์ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมาแจกสูตรทำแก้ว สิบหก ออนซ์กันนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราจะมาดูก่อนว่าเราจะใช้ปริมาณชาเท่าไหร่นะครับ ชาไทยวันนี้ผมจะใช้เป็นผงชาไทยสูตรปักษ์ใต้นะครับ ใช้อยู่ที่ ยี่สิบ กรัมครับ แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดทำ moka pot นะครับ ให้ชั่งปริมาณทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะกำหนดรสชาติได้อย่างแม่นยำมากๆครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ชาไปเลย อาจจะมีภาชนะแบบไหนก็ได้ครับที่เราสะดวกนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับ แก้วหนึ่งใช้ประมาณ สิบ กรัมนะครับ ในการทำชา นี่ได้แล้วนะครับ เป็นผงชาไทยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาผงชาไทยครับมาใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ คว่ำไปเลยครับ เราก็หมุนเล็กน้อยครับ ให้ชาลงมาให้หมดครับ อ่า นี่เห็นไหมครับว่ายังมีช่องว่างเหลืออยู่นะครับ เพราะว่าที่มีช่องว่างเพราะว่าเดี๋ยวชาเนี่ยจะบวมขึ้นนะครับ หลังจากโดนน้ำนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้การสกัดดีขึ้นเนาะ เราใช้ tamper ครับ วางครับ แล้วก็ tamp ลงไปนะครับ นิดนึงนะครับ ให้ชาเนี่ยเซ็ตตัวให้แน่นนะครับ อ่า เวลาสกัดจะสามารถทำให้รสชาติชาออกมาเข้มยิ่งขึ้นครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ทุกคนก็คือจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ นี่เลยนะครับ กระดาษกรองครับ เราจะวางไปด้วย ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยช่วยอย่างแรกคือช่วยไม่ให้ผงชาครับ ที่เป็นชาละเอียดเนี่ยดันขึ้นมาอยู่ในน้ำครับ แล้วก็อย่างที่สองครับ เป็นการลดแรงดันครับ เวลาที่เราสกัดเนี่ยน้ำจะได้ไม่พุ่ง บางทีพุ่งพุ่งทะลักจนแบบล้น moka pot นะครับ ซึ่งตัวฟิลเตอร์เนี่ยครับก็จะช่วยได้ด้วยนะครับ อ่า โอเค อันนี้เราพักไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาตวงน้ำกันนะครับ ทุกคน เราจะตวงน้ำนะครับ กดแทนน้ำหนักนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนการใช้เป็นกรัมนะครับ ซึ่งจะใช้น้ำอยู่ที่ สองร้อย กรัมครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีตาชั่งดิจิตอลนะครับ ก็ตวงน้ำเลยครับ ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับ บวกลบนิดหน่อยได้นะครับ อ่า โอเค เนี่ยครับ ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้า กรัมก็ได้แล้วครับ อันนี้เนาะ ให้เรายกข้างบนนะครับ ลงนะครับ จะบอกว่าเวลาที่เราทำนะครับ ในการชงกาแฟหรือชงชาเนี่ย น้ำที่เราใช้เนี่ยควรจะเป็นน้ำที่มีการอุ่นอุณหภูมิร้อนมาแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาทำเนี่ยจะทำได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวนี่เลยครับ ดูนะ แบบนี้ครับ อ่ะ แล้วก็ปิดฝาครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาขึ้นไปยังเตาเลยครับ ของเรา อ่า แล้วก็เปิดไฟนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเนาะ เพราะว่าชาเนี่ยลักษณะกายภาพจะมีความหยาบ ฉะนั้นมีโอกาสที่น้ำเนี่ยจะพุ่งทะลักสูงได้นะครับ ให้เราใช้ไฟกลางก็พอครับ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยครับตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากที่เราได้น้ำชาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะตวงน้ำชาครับออกมา เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ครับสำหรับการทำเมนูชาเย็นหนึ่งแก้ว ผมจะจัดเสิร์ฟเป็นสองชั้นนะครับซึ่งชั้นแรกเนี่ยผมจะทำเป็นน้ำชาครับผสมกับครีมเทียมครับ ซึ่งจะทำให้มีรสชาติหอมหวานแล้วก็มันยิ่งขึ้นนะครับตามสไตล์ชาใต้เลยครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทานครีมเทียมในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่ครีมเทียมนะครับอ่า เราก็จะคนให้เสร็จก่อนนะครับละลายก่อนเห็นไหมครับว่าสีเข้มมากเลยครับกับการสกัดกับ moka pot นะครับ โอเคต่อไปเราจะเทนมผสมครับ หกสิบมิลลิลิตร ลงในแก้วนี้ครับ โอเคครับแล้วก็ใช้นมสดครับ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับใส่ลงไปเลยครับ อ่า สุดท้ายครับเราก็จะได้น้ำชาครับแบบนี้นะครับที่เราผสมไปแล้วราดข้างบนครับการเสิร์ฟแบบสองชั้นนี้ก็จะเพิ่มความสวยงามของเครื่องดื่มให้มากขึ้นด้วยครับแล้วก็ลูกค้าสามารถคนนะครับทานเข้ากันอย่างง่ายดายเลยครับ เสร็จกันไปแล้วครับกับเมนูชาไทยครับเดี๋ยวเรามาทำชาเขียวกันบ้างครับเพื่อนๆโดยใช้สูตรเดียวกันเลยอยากรู้ไหมว่าสกัดออกมาแล้วจะเข้มข้นเหมือนกันหรือเปล่าทำไปพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็จะตวงปริมาณชาครับใช้ชา ยี่สิบ กรัมนะครับใช้กับตัว moka pot ขนาด สี่ ครับนะครับเสร็จแล้วก็ tamp ครับให้มันเรียบแล้วก็ใช้ตัวแผ่นกรองฟิลเตอร์ครับวางพักเอาไว้ก่อนแล้วก็เติมน้ำลงในกระบอกข้างล่างครับใช้น้ำอยู่ที่ สองร้อย กรัมครับหรือ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของชาลงไปครับแล้วก็หมุนเกลียวให้แน่นครับขั้นตอนนี้เราก็ตั้งไฟครับใช้ไฟกลางนะครับไม่ต้องแรงมากใช้เวลาประมาณสามนาทีไม่เกินครับก็จะได้ตัวน้ำชาเขียวปริมาณสุทธิอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับสามารถทำเครื่องดื่ม สิบหก ออนซ์ได้สองแก้วนั่นเองครับ เราก็จะได้น้ำชาเขียวนะครับก็ตวงออกมาให้ได้ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ แก้วนี้ผมจะเสิร์ฟแบบมีฟองนมด้วยนะครับจะได้มีความแตกต่างในเรื่องการเสิร์ฟเห็นไหมครับว่าครีมาแบบเยอะมากเลยนะครับสกัดออกมาได้ไม่แพ้เครื่องเอสเปรสโซ่เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ครับครีมเทียมครับ หนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ใส่นมผสมนะครับหกสิบมิลลิลิตรครับ ใส่นมสดครับยี่สิบมิลลิลิตรครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทใส่แก้วเลยครับ ใช้ช้อนครับคนให้เครื่องดื่มเย็นเท่ากันนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาตีฟองนมกันบ้างครับนี่นะครับ ก็ใส่ฟองนมไปเลยครับ เอาแค่พอดีก็พอนะครับไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วนะครับเราก็จะโรยด้วยผงมัทฉะนะครับ อ่าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ โอเคครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วทั้งสองแก้วนะครับจะมาชิมครับเพื่อทดสอบว่าสามารถทดแทนเครื่องชงกาแฟได้หรือเปล่านะครับมา อืมเข้มข้นครับอันนี้อร่อย หอมมากไม่แพ้กันเลยครับต้องบอกว่าทั้งสองสูตรนี้ครับผมได้ทดลองเอามาทำมาก่อนแล้วแล้วก็หาที่มันลงตัวที่สุดเพื่อเอามาสอนให้กับเพื่อนๆเนี่ยทำขายได้เลยฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาไปทำแบบไหนนะครับสำคัญที่สุดก็ดูปริมาณของชาปริมาณของน้ำครับแล้วก็เทคนิคต่างๆเช่นการใช้ตัวฟิลเตอร์ในการกรองครับซึ่งต้องบอกว่าสามารถทำออกมาได้ใกล้เคียงกับเครื่อง espresso machine เลยได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยจะสามารถสกัดแรงดันออกมาได้สูงกว่านั่นเองครับแต่ถ้าเทียบว่าเราใช้ moka pot อันละหลักร้อยถึงหลักพันนะครับกับรสชาติที่ได้แล้วก็ขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยากเนี่ยผมถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับกดไลค์อย่างแรกก่อนขอกำลังใจเนาะกดแชร์ครับกด subscribe จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการเคลื่อนไหวแล้วก็ใครทำเมนูออกมาแล้วนะครับได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างมาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการ Easy Coffee ครับบ๊ายบาย